ครับ สวัสดีครับน้านะที่ เข้ามาติดตามและรับชมในช่องของ น้าท็อปฟิชชิ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะ มา พูดในเรื่องของ รอกนะครับ รอก Daiwa นะฮะ ผมก็ได้ไปซื้อรอก Daiwa มานะฮะ สอง สองตัวนะครับ จะมี จะมีเบอร์ หกพัน แล้วก็เบอร์ สี่พัน นะครับ อันนี้จะเป็น ตัว สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า แล้วก็ จะเป็น ตัว สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้นะฮะ สองพันยี่สิบ อ่า รอกก็จะ หน้าตานะครับ ประมาณ ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ แสงสะท้อนหน่อยนะครับ นี่ครับ ปัญหานะครับ ที่ผมนำมาทำ คลิปในวันนี้นะครับ ก็เนื่องด้วยสาเหตุนะครับ ผม ใช้ในการตกปลา เวลาปลา กินเบ็ดแล้วเนี่ย เสียงไม่ดังนะครับ นี่ครับ เสียงรอกไม่ดังนะครับ นะครับ แล้ว ผมแกะเข้าไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ครับทีนี้ผมแกะเข้าไปดูข้างในนะครับ เดี๋ยวจะให้ ชมกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับสำหรับน้าๆท่านไหนที่ รู้แล้วนะครับ ก็เป็น วิทยาทานให้กับ กับ น้าๆมือใหม่นะครับ ที่ เจอปัญหาหรือว่าอยากจะทำเสียงให้ ดังขึ้น นี่ครับ เสียงไม่ดังนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ แกนข้างในครับ เป็นขดลวด นี่ครับ นี่นะครับ ครับนี่นะครับ เป็นขดลวด เล็กๆนะครับ คล้ายๆกับเป็นแผ่นสแตนเลสแต่ว่ามีความ บางเล็ก อ่ะ ว่าด้วยเรื่อง กิ๊กเสียงนะครับ ก็คือ มันไม่ค่อยจะดังนะครับ เวลา ปลากินเบ็ดแล้ว จะทำยังไงดีนะครับทำให้เสียงดังขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชม คลิปกันเลยนะครับ อ่า นี่นะครับเป็น ส่วนของ เป็นส่วนของ กิ๊กเสียงนะครับ หลังจากที่เสียงไม่ดังนะครับ ขดลวดสแตนเลสนะครับ จะมีลักษณะ กลมๆนะครับ สำหรับน้าๆมือใหม่นะครับที่ซื้อรอกตัวนี้มาใช้นะครับ ของ DAIWA นะฮะ แอล ที หกพัน เอช สี่ บี เอส นะครับ นี่ครับ ก็จะ ไม่เหมือนที่เคยใช้มาก่อนนะครับ แล้วก็ มีเสียง กิ๊กเสียงที่เบามากนะครับ ทีนี้เราจะมาทำยังไงนะครับ ให้
เสียงปลากินเบ็ดได้ยิน
กิ๊กเสียงดังนะครับ เราจะมาทำยังไงนะครับ ให้กิ๊กเสียงดังนะครับ ตัวนี้ผมทำการปรับแต่งแล้วนะครับ จากที่ไม่ค่อยดังนะครับ นี่ครับ ก็ มีเสียงขึ้นมา นี่ ตอนแรกนะครับปลา กินแล้วมันไม่ได้ยินนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ปรับขดลวดนะครับ จัดแต่งตำแหน่งให้ มีความดังเกิดขึ้นมานะครับ ว่าควรที่จะดัดส่วนไหนนะครับ ให้ ให้มี ความแข็งขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่า จากที่เขาใส่มา ก็จะมี ส่วนที่ทำให้ ขดลวด อ่อนตัวนะครับ อ่อนตัวแล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีเสียง กิ๊กกิ๊กเสียงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดู วิธีการทำนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะ บอกถึงตำแหน่งนะครับ ดัดลวดนะครับ ก็ทำเบาๆนะครับ เดี๋ยวจะหักเข้า นี่ฮะ เดี๋ยวดูรูปข้างล่างนะครับ ครับ รูปร่างก็ จะออกมา ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ จากที่เป็น ขดลวดกลมๆนะครับ บางทีเราซื้อเราไม่ได้ดูว่าข้างในมันเป็นกิ๊กเสียงยังไงนะครับ ก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมไปค้นหามาว่า จะปรับแต่งเสียง ยี่ห้อนี้ ทำยังไงได้นะครับ ก็ปรากฏว่า ไปค้นหาแล้วไม่ไม่เจอนะครับ ก็มีแต่รีวิวว่าใช้ของยังไงแบบไหนนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะหยิบประเด็นนี้ครับ ให้กับนานารับชมกันนะครับว่า อพอแก้ไขแล้วมันดีขึ้นไหมนะครับ ดูเลยนะครับ หลังจากที่ เราดัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ จะนำมาใส่นะครับ ครับนานะเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ กลับเข้าไปนะครับ พอเราใส่ตรงนี้เข้าไปแล้วนะครับ เราก็ทำการ ล็อก ไว้ข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ เลื่อนตัวนี้มานะครับ มาล็อกนี่ครับ อ่านานะอาจจะเข้าใจว่า ตัวนี้เป็นตัวทำให้เกิดเสียงนะครับ ไม่ใช่นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ เราต้องทำการดัน ดันขึ้นไป บีบตัวขึ้นข้างบนอีกนะครับ นี่นะครับ อาจจะมีการปรับ ตัวนี้เข้าอีกครับ ลองใส่ดูอย่าให้ยื่นมากนะครับ อ่ะสมมติว่าเรา ใส่แล้วมัน มันยื่นมาอย่างนี้นะครับ ลองฟังดูครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เสียงยังไม่มานะครับ เพราะว่า เราจะใช้เสียงจากขดลวดข้างบนนะครับ ครับหลังจากที่ใส่แล้วนะครับ อ่ะเราก็มาเทสเสียงดู เดี๋ยวลองปิดฝาดูครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ อันนี้ยังไม่มานะครับ เสียงเบา อ่ะเสียงเบานะครับ เราก็ มาดู มาดูกันนะครับ เมื่อกี้ยัง เมื่อกี้ยังเสียง เบาๆนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ได้ ยื่นออกมานะครับ เราต้องทำการปรับใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับ มันยัง ยังกลมอยู่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยัง ยังไม่ โค้งงอเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะดัดดัดใหม่ให้ดูนะฮะ อ่านี่นะครับ แรกๆก็จะกลมหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่ผม ปรับแต่งไว้นะครับ อันนี้เบอร์ หกพัน จะจะตัวใหญ่กว่า สี่พัน แล้วก็จับง่ายกว่านะครับ เบรกรุ่นนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะ หมุนนิดเดียวนี่แบบว่าหัวทิ่มเลย อ่ะ นี่ครับ ที่ผมดัดไว้นะครับ อ่า คือขาเนี่ยจะจะไม่ลอยนะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่ลอยยื่นออกมานะครับ สองฝั่งนี้นะครับแล้วก็ ตัว ช่วงนี้จะจะไม่กลมมากนะครับเพื่อที่จะดัน ดันตัวนี้ให้ขึ้นไป โดนข้างในภายในตัวนี้นะครับ นะครับ เพราะว่า ตัว กิ๊กเสียงเนี่ย ตัวนี้จะไม่มีนะครับจะเป็นการลูดรอบ นะครับ ทำให้เกิดเสียง นะครับ แต่ว่า ปัญหามันอยู่ที่ว่าขดลวดเล็กๆเนี่ยมัน มันไม่มันไม่มันไม่ค่อยได้ยินเลยครับ อันนี้ผมทำการดัดมาแล้วนะครับ จาก เมื่อคืนนี้ เราเทสดูมันไม่มีเสียงนะครับ ผมจะทำการใส่เข้าไป นี่ครับ เสียงก็ดังขึ้นมานะครับ ก็ชัดขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ไม่ถึงกับว่าดังก้องกังวานนะครับ แต่ว่ายังดีกว่าที่ ไม่ได้ยินเหมือนเดิมนะครับ อาจจะได้ยินน้อยๆนะครับ ปลานี่ลากไปไกลแล้วแต่ว่าเสียง เสียงกระดิ่งนี้ยัง ยังไม่ดังขึ้นมาเลย เสียงรอกยังไม่ดังเลยครับ ตอนที่ ตอนที่ ปลากินนะครับ อ่าอันนี้ถือว่า ดังขึ้นมา พอสมควรนะครับ อ่า ทีนี้ไปต่อกันที่ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ประกอบ ใส่ไว้นะครับ สำหรับน้าๆท่านไหนที่รู้แล้วก็ กดให้กำลังใจนะครับ ส่วนน้าๆมือใหม่นะครับที่ยังไม่รู้นะครับก็ เป็นข้อมูลดีๆจาก คลิปของผมนะครับ นี่ก็จะประกอบ เข้าที่เดิม ทำไม่ยากนะครับ แต่ว่าก็มือเบาหน่อยครับ เกิดหักขึ้นมาก็ต้องไปหา แผ่นสแตนเลสบางๆเล็กๆ นะครับเราบีบ บีบท้ายไว้นะครับแล้วก็ทำการดันขึ้นมา ดันให้ หัวโผล่ขึ้นมานะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ช่วงด้านข้างนะครับ ให้เราบีบตัวเพราะว่าแรกๆแรกๆจะ กลมๆหน่อยนะครับ นี่แล้วก็ ทำการ ปรับตำแหน่ง นี่นะครับ มาดู กล้องตัวล่างนะครับ ตัวข้างล่างนะครับที่ยื่นออกมาแล้วก็ทำการ บังคับให้ โค้งหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้จากกลมๆก็ ปรับให้ ไหล่แคบลงนะครับ เพื่อที่จะให้ข้างหน้าในยื่นออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างตอนที่ ยังไม่ดัดโค้งนะครับ ยังไม่ปรับ ขดลวดนะครับ เดี๋ยวลอง ประกอบนะครับ แล้วก็ เหมือนกันครับ ด้านในฝาจะเป็นแบบนี้ สปูล ตัวนี้นะฮะ รอบๆนะฮะ แล้วก็ ยัดใส่ดูครับ หาตำแหน่ง ทีนี้ หลังจากที่เราดัดแล้วเราลองมาทดสอบดู นะครับ นี่ครับ ก็มีเสียงขึ้นมานะครับ ก็มีเสียงขึ้นมาอีก ตัวระหว่างตัว สองพันสิบเก้า และ สองพัน ยี่สิบ นะครับ ก็จะมี ความแตกต่างกันอยู่ที่ ส่วนของ สปูลตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเรียบแล้วก็ ฝาด้านบนนะครับจะ เป็นเงา เคลือบเงาสแตนเลสนะครับ นี่ครับ ก็จะแตกต่างกัน นอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะครับ นะครับ ดูได้เลย หลังจากที่เราปรับแต่งแล้วก็ ถือว่าโอเคครับ ก็ดังขึ้นมานะครับ แต่เสียงเนี่ยจะไม่ไม่ได้ใสเหมือนกับ รอกหมาป่านะครับ ที่กิ๊งกิ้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 งขึ้นมานะ ตัวนี้ก็พอดีพอดีครับ ตัวเล็กก็ดังขึ้นมา จากที่ไม่ ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ครับ ครับรอกที่เราซื้อมาก็เจอปัญหานะครับ ก็เลยมาแบ่งปัน อ่าไม่เชิงว่าความรู้นะครับ ก็มาแบ่งปันประสบการณ์หรือว่า วิธีการนะครับ เพราะว่าผมค้นหาแล้วมัน ไม่ไม่เจอครับ ไม่เจอที่มาบอกในส่วนของ การแต่งเสียงตัวนี้นะครับ ก็ลอง ปรับใช้ดูครับ ถ้าถ้าได้ยังไงก็ ถือว่า ดีใจครับ ดีใจกับ นานาครับที่ที่ทำได้ครับ หรือว่ามีแนวทางตัวไหนที่ ดีกว่านี้ครับ ก็ ส่งมาบอก ผมด้วยนะครับ ด้านล่างครับ หรือว่าผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณนานาทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็เจอกันในคลิปต่อไปครับว่าเราจะมาแนะนำอะไรบ้างนะครับ หรือว่ามี อี พี ในการตกปลานะครับ ก็ฝากนะนะเข้ามากดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องของ น้าท็อปฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ